บัดนี้มีเห็นฮอตเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ใต้ไฟเก็บเห็ดก่อนเด้อมันเนี่ยเจ้าว่าหลายเห็ดนะ ป๊าดมันเนี่ยจ้ะ เห็ดน่ะหลายขนาดจ้ะ มีเห็นฮอตเห็ดใต้ไฟเอาก่อนเด้อ นี่จ้ะอู้ดอกงามหมู่นี้งามงาม อืมหมู่นี้สวย เห็ดสวยมากเลยจ้ะ ค่อยมองไม่เห็นเห็ดใต้ไฟโทรศัพท์เด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ มันมืด <laughs> มันมืดจ้ะ What clock แก่นฮะลินาว ดอกงามงาม ดอกงามงามจ้ะเนี่ยใต้ไฟเอาก็เด้อมาเนี่ยเนี่ยจ้ะเห็ดนะ นี่ดอกเห็ด เก็บไว้นี่สักก่อน เห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บไว้กองไว้ เก็บกองไว้กองไว้ อืม นี่จ้ะพูด พูดเห็ดดีจ้ะเห็ดพูดเห็ดเห็ดเห็ด โอ้ยมุดก่อนเด้อบัดนี้ อืม ตอนนี้เป็นการมุด <laughs> นี่จ้ะโอ้ย นี่ มุดมุดค่ะมุด จ้ะมุดก่อนเด้อ คุณชายก็เก็บพวกคุณชายนี่มุดไปทางพุ้นอ้อมไปทางข้างต้นไม้ก่อนจ้ะ ไอ้ อ้อมไปอ้อมไป นี่จ้ะป่า มึงเอาจ้ะป่า ป่ามันจะมืดในจังน้อยเพราะว่า มันช่วงนี้มันจะมืดเร็วนี่มีเห็นเห็ด <laughs> นี่เอาเก็บเก็บ งามงาม อืม นี่จ้ะ เก็บ เห็ดอันนี้นะมันเก็บได้หลายๆนะเวลาเอาไปเอ็ดกับข้าวนะมันได้นิดเดียวจ้ะ มันได้ไม่เยอะ อืม เก็บเอาทีละดอกเนี่ยจ้ะ มันดึงไม่ขึ้นนะคะเนี่ยมันแน่น ดึงเขาไม่ขึ้นจ้ะ ได้ซ้ำเลยกับซ้ำนั้นถ้าเอามือค่ะปกติจะเอากรรไกรตัด นี่จ้ะ ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเด้อจ้ะคลิปนี้นะ อยากถ่ายให้มันใกล้ๆนี่จ้ะ เห็ดประมาณนี้กำลังพอกิน ประมาณนี้กำลังพอเก็บ ประมาณนี้ นี่ เห็นบ่โอ้ มันไม่เห็นเห็ด <laughs> โอ้นี่จ้ะ กำลังพอเก็บเก็บเอาทีละน้อย สวยงาม เก็บเอาทีละทีละนิดนิดนิดแบบนี้จ้ะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ เยอะๆให้แม่เก็บ คลิปอ่ะดูคลิป โอเคแว่นตาแว่นตา อ่ะเก็บใส่นี่ก่อน อืม คุณชาย ตั้งไก่ตา <laughs> เดี๋ยวเก็บสื่อตะกร้าแป๊บหนึ่ง อืม เก็บใส่ตะกร้าแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมา อ่ะตัดเลย คุณชายคัดคัดเนี่ย อืมอ่ะ ตัดมาคุณชายเอ้ยเออ ก็สิเก็บเอง นี่จ้ะ เพราะว่าดินมันแน่นน่ะ มันมันลุกลุกมีมีหืนได้จ้ะ มันต้องกรรไกรตัด จ้ะ อ่ะตัดพ่อใหญ่ เออน่ะต้องตัดแบบนี้เลย จังได้ นี่จ้ะ มือก็เริ่มสั่นแล้วเด้อ หอมหอม เขาคือว่าหอมเห็ด หอมอ่ะคนหนึ่งตัดคนหนึ่งเก็บ หอมจ้ะเห็ดอันนี้นะหอม หอมอีหลีอู้ อู้ยมันไหน คานก็คานกิโกะคานกิโกะ มันอยู่ตื้อต้นไม้ จะอีกอ่ะเนี่ย งามงาม แฮ่ นี่ดอกนี่กำลังงามจ้ะอันนี้นะหมู่นี่กำลังสวย อีมันอยู่โคนหินนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวจ้ะ เนี่ยเขาไปเสื่องอยู่ที่ก้อนหินอีบันนี่ โอ้ยคุณเอ้ยคุณเห็ด มายา งามแท้ เห็นอีบ่ ทางพุนดิโน่นฮันลินี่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 ตื้อตึ๊ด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  โอ้ พุ่นนะพุ่นนะเฮ้เฮ้เฮ้ปูมันอยู่เคอหินนี่แล้วจ้ะ เห็ดนะ <laughs> อู้ไปอยู่ มันจะเป็นคลองหิน อืมเห็ดอู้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 ฮี เฮาไปอยู่เพ้อพุ่นนะเฮาไปอยู่ก้อนหินพุ่นนะจ้ะลบอยู่ก้อนหินก็มีบัดนี้ โอ้เห็ดเอ้ย ลบอยู่โพง อืม สิครึ่งตะกร้าแล้วนะคะวันนี้ ได้เห็ดอยู่หมานอยู่จ้ามื้อนี้นะ ไต้ไฟหาเห็ดก่อน <laughs> มันไม่เห็น ไต้ไฟ นี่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  นี่ละ เห็นแล้ว ป๊าด มันอยู่เครือก้อนหิน นี่ไหม สิ เห็นไหม อืม ตัดในฮะลิงเอ้ย เดี๋ยว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ก็จะตัด อืม อืม ตัดเถอะเนี่ย เออมา ตัดเถอะเนี่ยคุณชายเออนี่ก็จะเก็บ ผู้นึงตัดผู้นึงเก็บโอเคเลย เออ จากสุมิแกนั่นละ ดูสิเฮ้เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อืม อืม ใช่ละมาเนี่ย มันบ่เห็นเห็ด <laughs> ประเทศไทย <laughs> บ่เห็นฮอนเห็ด <laughs> เอ้าทำไมไม่ขึ้นอัพอัพ เฮ้ ยะยะเดี๋ยวซีนี่ก่อน แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ส่วนเมื่อเราจำมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังมันเด้ถ้าให้เห็นเห็ดนะ มันมันได้จำ เบ้อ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  ใส่ละอีกใส่ละ นี่มันจะ go back จังใดนี่มิกมงมิกหืม พูดอะพูดอะ โอ้ยคุณชายมันสิส่วนเมื่อจังได้มึงน่ะเฮ็ดน่ะนะ เมื่อ <laughs> ผู้นึงประชวนมือ มา ตัดให้นี่ ตัดให้หน่อย อืม ผู้นึงประชวนกลับเลย เฮ็ดผลายได้มันนี่ เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะอยู่บริเวณ อยู่บริเวณข้างทางเลยนะจ๊ะเนี่ยมา นี่โอ้งามดิ ตัดตัดตัด นี่จ้ะนี่งาม โอเค นี่คักบอ ปสีโซ่มือละ คอยกำลังมันเด้อกำลังม่วนเลย คนนึงปัดโซ่มือแล้วป่ามือมาจ้ะ ลุกอีกหน่อย โอ้ เฮ็ดไม่ได้ไปซื้อไก่ลูกคือก้อนหินนี่ละ อืม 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 โอ้ ดอกงามงามเด้อ คือก้อนหินดอกสวยสวย เดี๋ยวย่างอีกจักหน่อยกะ สิได้อ้อมือคือเราว่าแหละเนาะ อืมจะอ่อน อืมปะ เฮาไปกับปุ่นน่ะ เฮ็ดหลายจ้ะ เดี๋ยวมาอีกวันนะโอเคค่ะ ปะเฮา คลิปนี้กะ ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ๋ย ได้อยู่จ้า